เม่นน้อยผู้กลัวการสัมผัส การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าที่เงียบสงบมีเม่นน้อยตัวหนึ่งชื่อ ปุย ปุยเป็นเม่นตัวเล็กที่น่ารัก แต่เขามีหนามแหลมรอบตัวเสมอ ซึ่งทำให้เขารู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เพราะเขากลัวว่าถ้าใครมาใกล้ จะต้องโดนหนามของเขาทำให้เจ็บปุย จึงไม่เคยเข้าใกล้เพื่อนๆของเขาในป่าเลย วันหนึ่งปุยเดินเล่นในป่า และเจอนกแก้วตัวหนึ่งชื่อว่า ปีก ปีกเป็นนกที่ชอบพูดคุย และช่างสังเกตเห็นปุยดูเศร้าก็เลยถามว่าทำไมเจ้าดูเศร้าจังล่ะเพื่อน ปุยถอนหายใจและตอบว่า ฉันไม่กล้าเข้าใกล้ใครเลยฉันกลัวว่าหนามของฉันจะทำให้คนอื่นเจ็บ ปีกฟังแล้วก็หัวเราะเบาๆ เจ้ารู้ไหมปุยบางครั้งมันไม่เกี่ยวกับว่าหนามของเจ้าจะทำร้ายคนอื่น หรือเปล่ามันเกี่ยวกับความตั้งใจต่างหากถ้าเจ้าตั้งใจที่จะเป็นมิตร และระวังตัวคนอื่น ก็จะเข้าใจเจ้า ปุยยังคงกังวล แต่หนามของฉันอยู่รอบตัวมันอยู่ใกล้ฉันตลอด เวลาฉันไม่รู้จะหลีกเลี่ยงมันได้อย่างไร ปีกยิ้มและบอกว่า เจ้าลองคุยกับเพื่อนๆของเจ้า และอธิบายความรู้สึกของเจ้าให้พวกเขาฟังสิทุกคนมีวิธีในการป้องกันตัวเองทั้งนั้น แต่เมื่อเราเข้าใจกันเราจะรู้วิธีอยู่ร่วมกัน โดยไม่ทำร้ายกัน ปุยคิดตามและรู้สึกดีขึ้นวันต่อมาเขา จึงลองเดินเข้าไปหาเพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆในป่า และเล่าเรื่องราวของเขาพวกสัตว์ต่างๆต่างเข้าใจ และพยายามที่จะอยู่ใกล้ปุยโดยไม่โดนหนาม นับจากนั้นปุยเริ่มมีเพื่อนมากขึ้นเขาเรียนรู้ที่จะไม่กลัวการสัมผัส และเริ่มเข้าใจว่ามิตรภาพนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจดีจากภายใน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัวอาจไม่ได้เป็นอุปสรรคที่แท้จริง แต่เป็นเพราะเรายังไม่เปิดใจให้กับความเข้าใจจากผู้อื่น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะสื่อสารและเปิดใจมิตรภาพก็จะเกิดขึ้น